คำเตือน สูตรเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย การพนันทุกชนิด สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel นะคะ วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ บีก็จะมาคำนวณสูตรวิ่งรูดตัวเจาะแนวทางฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP ให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ เรามาดูผลย้อนหลังของงวดประจำวันที่ 15 กรกฎาคมกันก่อนเนาะว่าผลออกตัวไหนบ้าง และตัวที่บีวางให้เข้าหรือเปล่านะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ ประจำงวดวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ B ให้วิ่งรูด 1 และ 3 นะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ ผลที่ออก 4 3 5 5 6 นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูด 3 นะคะ และก็จอแตก 35 ตรงๆนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ B ให้เน้น 1 เนาะ แต่ 1 ไม่มานะคะ ก็ยังมาตัวรองนะคะ และก็จอแตกด้วยเนาะ ใครที่ตามฮานอยพิเศษนะคะ B ก็ดีใจด้วยนะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ ประจำงวดวันที่ 15 กรกฎาคม B ให้วิ่งรูด B ให้รูด 9 และให้รูด 3 นะคะ B ให้เน้น 9 นะคะ ฮานอยปกตินะคะ ผลที่ออก 95716 นะคะ ของเรานะคะก็เข้าเลขวิ่ง 9 บนนะคะ ตัวรูดและตัวเจาะของเรานะคะ ก็ไม่มาเนาะสำหรับฮานอยปกตินะคะ มาแต่เลขวิ่งนะคะ และก็ฮานอย VIP ของเรานะคะ B ให้วิ่งรูด 2 และ 6 นะคะ B ให้เน้น 2 เนาะ ฮานอย VIP นะคะ ผลที่ออก 05647 นะคะ ของเรานะคะก็เข้าเลขวิ่งรูด 6 บนนะคะ และก็เจาะแตก 65 นะคะ ตัวให้เน้นไม่มาเนาะเลข 2 นะคะ ของเราไม่มาเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ของเราก็เข้าวิ่งรูด 6 บนนะคะ และก็เจาะแตก 6556 ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะของเรานะคะ ฮานอยพิเศษเนาะ ก็ เข้าวิ่งรูด 3 บนนะคะ และก็เจาะแตก 35 ตรงๆนะคะ และก็ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็ เข้าเลขวิ่งบนเลข 9 ตัวให้เน้นเนาะ และก็ฮานอย VIP ของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูด 6 บนนะคะ และก็เจาะแตก 5665 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สูตรวิ่งรูดตัวเจาะของเรานะคะ ก็แตก 2 ฮานอยนะคะ และก็เข้าเลขวิ่งอัด 1 ฮานอยเนาะ ใครที่ตามวันนี้นะคะ บีก็ดีใจด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ บีก็ฝากพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ BB ด้วยนะคะ เราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่ฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมกันเลยนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ B จะให้วิ่งรูด จะให้เน้น 2 และให้รอง 6 นะคะ ตัวเจาะเด่นนะคะ 21 23 24 27 ตัวรองเจาะนะคะ 61 63 64 67 ฮานอยพิเศษของเรานะคะ B จะให้เน้น 2 ฟัน 2 อัด 2 นะคะ จะให้เน้น 27 26 63 ฮานอยพิเศษของเรานะคะ B จะให้เน้น 2 ฟัน 2 ให้เน้น 26 27 และก็ 63 นะคะ สำหรับตัววิ่งรูดนะคะ B ให้วิ่งรูด 2 และ 6 เนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบตามตัวที่ B วางให้นะคะ B ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ก็เจาะแตก 53 ตัวรองนะคะ และก็เข้าวิ่งรูดตัวรองเนาะ วันนี้ B ก็ขอให้มาตัวอัดนะคะ ให้มา 2627 ก็ได้เนาะ ไม่งั้นก็ขอให้มา 2 ตัวบนและล่างเลยนะคะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติกันเลยนะคะ เรามาดูกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคมกันเลยนะคะ ฮานอยปกตินะคะ B จะให้วิ่งรูด 7 นะคะ และ 5 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 70 71 73 74 ตัวรองเจาะนะคะ 50 51 53 และก็ 54 นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ B จะให้เน้น 7 นะคะ จะให้เน้น 7 ฟัน 7 อัด 7 นะคะ จะให้เน้น 73 74 และก็ 53 นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ B ให้วิ่งรูด 7 และ 5 นะคะ B ให้เน้น 7 ฟัน 7 อัด 7 เน้น 73 74 และก็ 53 นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ มีเลขนะคะที่ตรงกับใจแล้วเนาะ B ก็ขอพี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ ยังไงก็ขอให้มาตามตัวที่ B วางให้ทุกๆฮานอยเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยปกติของเราก็เข้าเลขวิ่งบน 9 ตัวอัดเท่านั้นนะคะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอย VIP กันเลยนะคะ ว่า B จะให้ตัวไหนเนาะ เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอย VIP กันเลยนะคะ ฮานอย VIP นะคะ B จะให้วิ่งรูด จะให้ 1 และ 6 นะคะ จะให้ 1 และ 6 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 10 14 15 17 ตัวรองนะคะ 60 64 65 และก็ 67 นะคะ ฮานอย VIP ของเรานะคะ B จะให้เน้น 1 นะคะ จะให้เน้น 1 ฟัน 1 อัด 1 นะคะ เน้น 15 17 และก็ 64 นะคะ ฮานอย VIP ของเรานะคะ B ให้วิ่งรูด 1 และ 6 นะคะ ให้เน้น 1 ฟัน 1 อัด 1 นะคะ ให้เน้น 15 17 และก็ 64 เนาะ ฮานอย VIP ของเรานะคะ ก็จะเจาะได้ตามนี้เลยนะคะ เมื่อวานนี้ฮานอย VIP ของเราก็ เข้าวิ่งรูด บนนะคะ และก็เจาะแตก 56 เนาะสำหรับฮานอย VIP วันที่ 16 กรกฎาคมนี้ บีว่ายังไงก็ต้องมานะคะ บีชอบมากๆเลยคือ 15 17 และก็ 64 3 ตัวนี้นะคะ บีว่าต้องมานะคะ เพราะว่าบีมั่นใจมากๆเลยของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็มาคำนวณสูตรวิ่งรูดตัวเจาะแนวทางฮานอยพิเศษฮานอยปกติและก็ฮานอย VIP ให้เรียบร้อยแล้วนะคะบีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะยังไงบีก็ฝากช่อง BBB พารวย channel ด้วยนะคะฝากพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยเนาะส่วนพี่ๆท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมใหม่นะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาที่บีมาอัพคลิปใหม่ๆให้เนาะก็จะได้ไม่พลาดคลิปฮานอยที่บีวางให้ทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาคุยกับบีนะคะบีก็ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ